สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สนามยิงปืนมทบ14 นะครับ ผมก็พาเจ้ากล้องส่องเป้านะครับ สำหรับการยิงปืนในระยะเนี่ย มาแนะนำให้ดูครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีให้เลือกเนี่ยมากมายหลายรุ่น หลายยี่ห้อมากนะครับผม ก็ ขออนุญาตเป็นสรุปเป็นรูปแบบคร่าวๆก่อนนะครับ กล้องส่องเป้าสำหรับกีฬายิงปืนหลายระยะเนี่ยมันต่างกับกล้องส่องเป้าหรือกล้องดูนกสโคปดูนกทั่วไปยังไงครับ คือกล้องส่องเป้าสำหรับกีฬายิงปืนหลายระยะเนี่ยมันจะมีเส้นเล็งอยู่ในเลนตาครับ มันจะทำให้ spotter นะครับหรือว่าคนที่ช่วยในการเป็นเพื่อนนะครับในการช่วยขานเป้าสำหรับผู้ยิงเนี่ยทราบตำแหน่งตำบลกระสุนตกแล้วก็บอกชดเชยได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมติผมไปยิงปืนกับเพื่อนผมนะครับเขายิงอาจจะยิงเป้าที่ระยะ 600 เมตร กลุ่มกระสุนเนี่ยตกห่างไปจากเป้าทางด้านซ้ายล่างนะครับ เราก็จะบอกว่าขานว่ากลุ่มกระสุนตกซ้ายล่างแต่ว่า เราไม่รู้ว่ามันห่างจากตัวเป้าแค่ไหนนะฮะ ถ้า spotter เนี่ยมี เส้นเล็งอยู่ในเลนตาเนี่ยเขาก็จะสามารถบอกได้เลยว่า ตำบลกระสุนตกเนี่ย มันห่างจากเป้าไปทางซ้าย 1 mrad นะครับ ตกต่ำลงไปเนี่ย 0.8 mrad เนี่ยนะครับ ทางผู้ยิงก็สามารถจะปรับชดเชยนะครับหรือว่าเล็งเผื่อได้ทันทีนะครับนี่คือจุดเด่นของกล้องส่องเป้าสำหรับกีฬายิงปืนระยะงั้นกล้องส่องเป้าสำหรับกีฬายิงปืนระยะเนี่ยก็จะ ง่ายๆก็คือเป็นสโคปดูนกสโคปส่องเป้าเหมือนกันแหละครับเป็นปกติแต่ว่ามีเส้นเล็งอยู่ในเลนตา โดยที่ กล้องแบบแรกเนี่ยที่นิยมกันสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นกล้องดูนกหรือกล้องส่องเป้าทั่วไปนะครับแล้วก็มาเปลี่ยน เลนตานะครับ อย่างเช่นเจ้าตัว Vortex Laser HD ตัวนี้นะครับ เราสามารถเลือกเลนตาได้ตอนนี้วันนี้เราเอาเลนตาเป็นเลนตาซูมใส่นะก็จะกลายเป็น อัตราขยายซูมก็คือ 20 ถึง 60 เท่าหน้าเลน 85 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้กับเส้นเล็ง จะใช้กับเลนตาที่เป็นเส้นเล็งเนี่ยเราต้องใช้เป็นเลนตา fix ครับ เนื่องจากว่า เส้นเล็งเนี่ยมันอยู่ใน second focal plane ครับถ้าเราปรับเนี่ยครับเวลาเราปรับอัตราขยายเนี่ย ตัวเส้นเล็งมันจะไม่ถูกปรับตามนะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ถูกตาม ระยะมันจะไม่ได้มันก็ต้องใช้งานได้ระยะใดระยะหนึ่งนั้นคนที่ผลิตเนี่ยก็จะผลิตเลนส์ตาเนี่ยเป็นเลนส์ตา fix อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยของตัว Vortex Laser HD เนี่ยถ้าเปลี่ยนเข้าไปก็จะเป็นเลนส์ตา 30 เท่านะครับแล้วก็มีเส้นเล็งนะครับผมเส้นเล็งให้เลือกได้จะสั่งเป็น MOA ก็ได้หรือ ที่ร้านเรามีแล้วก็จะเป็น MRAD นะครับซึ่งรายละเอียดของตัวเส้นเล็งนะครับความคมชัดเนี่ยผมให้ดูจาก footage ดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าพูดไปเนี่ยก็คือ อาจจะบอกยากผมให้บอกว่าชัด คมชัดดีไม่ดียังไงเนี่ยครับเราใช้วิธีคือเราใช้การเก็บ footage โดยเอาเจ้า สมาร์ทโฟนอะแดปเตอร์เนี่ยมาแปะนะครับแล้วก็บันทึกภาพแล้วก็บันทึกวิดีโอให้ดูนะครับก็จะเห็นรูปแบบของเส้นเล็งแล้วก็เห็นความคมชัดของภาพนะครับอันนี้เป็นตระกูลแรกนะครับซึ่งเจ้าตัว Vortex เนี่ยก็มีให้เลือกทั้ง รุ่นท็อปก็คือตัว Razor HD ตัวนี้นะครับหรือจะเอาเป็นตัว Viper ก็มีให้เลือกเหมือนกันราคาก็จะ ย่อมเยาลงมาคราวนี้มาเจาะลึกกันครับมาเริ่มจากเจ้าตัวแรกก็คือเจ้า Vortex Razor HD นะครับ ตัวนี้ซึ่งจริงๆเนี่ยใส่กับเลนส์ตาซูมนะครับในชุดเขาจะมากับเลนส์ตาซูม 20 ถึง 60 เท่านะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะได้เป็นเลนส์ตา ที่มีเส้นเล็งในเลนส์ตานะครับอัตราขยายจะเป็น 22 เท่านะครับผม แล้วก็ เป็นเลนส์ตาแบบ wide angle ข้อดีของเลนส์ตาแบบ wide angle คือเราไม่ต้องเอาหน้าเข้าไปใกล้เลยครับดูห่างๆเนี่ยแล้วก็เห็นภาพค่อนข้างกว้างชัดเจนนะครับแล้วก็ใสมากพอเป็นเลนส์ตา fix เนี่ยมันจะใสมากแต่ข้อเสียก็คือมันปรับซูมไม่ได้มันก็จะเห็นภาพเป็นที่ 22 เท่านะครับใครถ้าอยากจะซูมดูภาพแบบให้เห็นเป้าละเอียดเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงแต่นี้ถัดมามาดู ผมเรียกว่าเป็นกล้องส่องเป้าสำหรับกีฬายิงปืนระยะ แนวใหม่นะครับกล่าวคือคราวนี้เขาจะทำเส้นเล็งเนี่ยอยู่ข้างในตัว scope แล้วนะครับ อันนี้เส้นเล็งจะเป็นแบบ first focal plane มันถ้าเราปรับอัตราขยายเพิ่มนะครับเส้นเล็งก็จะขยายปรับอัตราขยายลดเส้นเล็งก็จะหดตามนะครับซึ่งมันระยะการเผื่อเนี่ยมุมไม่ว่าจะเป็น M และ MOA เนี่ยมันจะคงที่นะครับ ข้อดีของกล้องส่องเป้าประเภทนี้ก็คือเราไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์ตาครับก็คือใช้เลนส์ตาชุดเดียวกันเลยนะครับจะทำอะไรก็เป็นแบบนี้เส้นเล็งอยู่ข้างในเลย ข้อเสียก็คือ ถ้าเราไปใช้งานดูนก หรือดูสังเกตพฤติกรรมสัตว์ป่าเราอาจจะไม่ชอบอาจจะมีเส้นเล็งที่มันเกะกะ รกรุงรังในตาแต่นั่นแหละครับมันก็แลกมาในข้อดีที่ว่า ตัวเลนส์ตามันมีอัตราขยายมันขยายเพิ่มขยายลดได้แล้วก็สามารถจะดูเป้าได้ละเอียดมากขึ้นหรือว่าถ้าเราจะต้องการอย่างเพื่อนยิงตก จากเป้าไกลๆแล้วก็สามารถจะลดอัตราขยายเพื่อดูได้นะครับผม อันนี้มันก็จะมีแนะนำเป็น2รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็คือเจ้า Minox นะครับ MD 80 ZR นะครับ ตัวนี้เนี่ย ก็ หน้าเลนส์ MD 80 ZR ก็บอกแล้วหน้าเลนส์วัตถุคือ 80 มิลลิเมตรนะครับ แล้วอัตราขยายคืออยู่ที่ 20-60 เท่านะครับ ก็มีเส้นเล็งให้เลือก 2 แบบเช่นกันนะครับ จะเป็นมาตรฐานของ MRAD หรือ MOA สามารถเลือกได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวเล็กลงมาย่อมตัวขนาดเล็กลงมาก็คือเจ้า GPO Tag Spotter นะครับ 15-45 คูณ 60 ตัวนี้จะสังเกตว่าหน้าเลนส์วัตถุก็คือจะเล็กลงนะครับ เล็กลงกว่าเดิม อัตราขยายจะน้อยกว่านะครับ แล้วก็แลกมาซึ่งขนาดซึ่งกระทัดรัดกว่านะครับ น้ำหนักเบากว่านะครับ แล้วก็จุดเด่นของเจ้า GPO ก็คือเขาก็มีรางสำหรับติด อาจจะติดกล้องช่วยเล็ง ติดกล้องจุดแดงเพื่อเราหาเป้าได้ง่ายขึ้นนะครับผม ส่วนตัว Minox MD 80 ZR เนี่ยก็ได้ในเรื่องของแสงความสว่างภาพเวลาแสงน้อยนะครับ รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวไปดูใน footage กันว่าคุณภาพภาพนะครับ หน้าตาเส้นเล็งเป็นแบบไหนนะครับ เราไปเปรียบเทียบดูกันในนั้นครับ คราวนี้พี่เพื่อนๆคงได้เข้าใจหลักการของกล้องส่องเป้าสำหรับกีฬายิงปืนหลายระยะแล้วนะครับ ซึ่งนั่นแหละครับมันจะช่วยให้เพื่อนที่ยิงปืนข้างๆนะครับ หรือ spotter เนี่ยขานตำบลกระสุนได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับ ก็ถ้าสนใจเข้ามาเลือกดูสิครับ มันก็มีทั้ง 2 แบบเปลี่ยนเลนส์ตาได้ หรือว่าเป็นแบบ fix เลนส์ตานะครับ แล้วก็คุณภาพก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ ก็เรามีให้เลือกอย่างจุใจครับผม ขอบคุณครับผม